มาที่การบิดหรือว่าการเอียงวัตถุนะครับ มันจะทำให้รูปร่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราต้องการครับ มันชื่อว่า Shear Tool นะครับทำได้ สาม แบบก็คือใช้ Shear Tools นะครับ ใช้ Transform แล้วก็ใช้คำสั่ง Shear นะครับ มาดูที่ตัวของ Toolbox กันก่อนนะครับ มันจะอยู่ที่ตัวของ Scale นะครับ อ่า อยู่ตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเมาส์ของเราจะอยู่แบบนี้ครับ ถ้าท่านคลิกที่จุดใดจุดหนึ่งบนพื้นที่หรือว่า Artboard คลิกนะครับ แล้วก็เลื่อนได้เลย เดี๋ยวผมเลือก Object ก่อนนะครับ โอเค อีกครั้งหนึ่งครับ คลิกแล้วก็เลื่อนได้นะครับ เลื่อนไปทางขวา มันก็จะเอียงไปทางขวา โดยที่ระนาบนะครับ หรือว่าจุดยึดนั้นจะยังเป็นแนวเดิมอยู่นะครับ นะครับ อยู่ในแนวนอนนะครับ เห็นไหมฮะ จริงๆเราบิดให้ตัวของภาพนั้นเสียไปเลยก็ได้ หมายถึงว่ารักษาอัตราส่วนไม่ได้ไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้น่าจะเอาไปใช้ในการสร้างภาพที่เป็นเชิงของแนวกราฟิกมากกว่านะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ก็บิดได้นะครับ ตามที่เราต้องการ ต่อไปครับ ถ้าเป็นการใช้ Panel Transform นะครับ เลือกที่ Windows ครับ เลือกที่ Transform จะโผล่หน้าต่างนี้มาครับ มันจะมีองศาอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมปรับรูปให้เป็นเหมือนเดิมก่อนครับ โอเค อันนี้ปรับเป็นองศานะครับนะหรือว่าถ้าต้องการค่าองศาที่มีเศษส่วนที่แน่นอน หรือว่ามีจุดที่แน่นอนก็เลือกได้ครับ เช่น สี่สิบห้าจุดสองสาม แบบนี้ก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนี้เป็นการใช้ Panel Transform และสุดท้ายครับ ถ้าเป็นคำสั่ง Shear โดยเฉพาะก็มีเหมือนกันครับ ใช้ตัวของ Object Transform แล้วก็ Shear ตรงนี้ ทุกอย่างเหมือนกันครับนะครับ เพียงแค่คุณสมบัติของคำสั่งแตกต่างกันเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราปรับในตัวของ axis เนี่ย มันจะไม่เกี่ยวเพราะมันจะเป็นเรื่องแกนนะครับ แต่ถ้าต้องการปรับภาพเราเลือกที่ตัวของ shear angle หรือว่ามุมนะครับ โอเค คร่าวๆนะครับ ตัวของ shear ยังมีอีกครับ ต่อไปถ้าเราต้องการที่จะใช้คำสั่งแบบซ้ำๆ อ่า อันนี้น่าสนใจครับ ก็คือคำสั่งเดิม ค่าเดิม แต่ว่าทำแบบซ้ำไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวลองมาดู ผมใช้ตรงนี้ครับ ปรับให้แบนๆนิดนึง โอเคนะครับ วิธีการที่เราจะใช้คำสั่งซ้ำๆ เช่น ผมเลือกที่ rotate แล้วกันครับ rotate to ฮะ อยู่ตรงไหนครับ ฟืบ นี่ scale อันนี้ตัวของ transform นะครับ rotate to อ่า rotate อยู่ที่ reflect นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ใช่ไหมครับ ก็คลิกที่จุดหมุนครับ เช่นตรงไหนก็ได้ครับ ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ alternate ครับ อ่า แล้วก็ปล่อยนะครับ ท่านจะสังเกตว่า อ๋อ มันจะเป็นการคัดลอกนะครับ ตัวของชิ้นงานขึ้นมาพร้อมกับหมุนไปด้วย แต่ว่าชิ้นงานแรกไม่หมุนนะครับ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่งนี้ครับ free transform แล้วก็ transform again ปุ๊บ ใช้ control D ไปได้นะครับ control D ไปได้เรื่อยๆ เห็นไหมครับ เราก็จะสร้างงานที่เป็นลักษณะของภาพกราฟิกขึ้นมาได้อีกแนวหนึ่งนั่นเอง แค่นี้เองนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่งที่มีลักษณะจะช่วยให้เราสามารถที่จะปรับขอบนะครับ หรือว่าปรับกรอบให้กับตัวชิ้นงานได้ หรือว่าตัวเส้นได้นะครับ ผมสร้างเส้นขึ้นมาอันหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นเส้น arc to ดีกว่านะครับ จะได้โค้งๆด้วยนะครับ ปึ๊บลากขึ้นมา แล้วก็ปล่อยนะครับ ใส่สีไปด้วยครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นนะครับ สีอะไรก็ได้ครับสักสีหนึ่ง โอเคนะครับ เอาแค่เป็นเส้นขอบเฉยๆนะครับ จะได้เส้นแบบนี้มา จากนั้นสิ่งที่ผมจะใช้ครับ เลือกที่คำสั่ง width to ครับ คำสั่ง width to จะอยู่ด้านล่าง rotate นะครับ ถ้ายังไม่ย้าย โอเค ใช่ครับ ใช้ shift แล้วก็ตัว W นะครับ หรือว่า W นะครับ จากนั้นคลิกที่ตำแหน่งบนเส้นขอบ แล้วก็ดึงความกว้างออกมาครับ ปึ๊บ แล้วก็ปล่อยนะครับ เส้นขอบมันจะมีความกว้างเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวของ width to นะครับ ต้องเอาไปเลือกใช้งานกันดู แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีตัวของหน้าต่าง width point edit ให้เราเปลี่ยนค่าแบบเฉพาะเจาะจงได้ด้วยนะครับ วิธีการครับง่ายๆครับก็คือ ดับเบิลคลิกครับ จะมี width point edit ทีนี้ก็เลือกปรับได้อย่างละเอียดหรือว่าปรับอิสระมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องให้มันรักษาอัตราส่วนระหว่างการปรับความกว้างกับความยาวนะครับ หมายถึงว่าเราปรับทีละด้านก็ได้นะครับ เพียงแค่คลิกที่ตัวเลือกด้านหลัง ตรงนี้นะครับ ออกไปก็เลือกปรับเฉพาะด้านได้ เช่นอาจจะให้ด้านบนนั้นยาวกว่าแบบนี้นะครับก็ได้ หรือว่าจะให้ด้านล่างนั้นยาวกว่าอันนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ ต้องลองฝึกใช้กันดูนะครับในส่วนนี้ เห็นไหมครับเอาละครับ เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปเดี๋ยวไปดูเรื่องของการใช้ Liquify Tool ครับ เป็นอุปกรณ์ที่ปรับแต่งรูปทรงของ part นะครับ ให้ดูบวมๆ ให้ดูแตกๆ ให้ดูย่นๆได้ทั้งหมดนะครับ นอกเหนือจากการปรับขนาดการหมุนการสะท้อนวัตถุแล้ว เรายังสามารถที่จะทำรูปแบบอื่นๆกับตัวของ Symbol ได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ